สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้าวันเสาร์นะคะ ตอนนี้นะคะโมกับรันเน่นะคะ ก็กำลังจะเดินทางนะคะ ไปดูเห็ด โอ้รันเน่ดึงนะ เราจะไปหาเห็ดกันในเวลาเช้าๆกันอีกนะคะ รันเน่ก็แวะไม่หยุดเลยอะนะคะ ตอนนี้ในขณะที่ทุกคนหลับกันนะ เราก็จะเดินไปดูเห็ดกันนะคะ วันนี้โมจะพาไปดูข้างบนโน้นนะคะ ที่ที่เรายังไม่เคยไปนะ ตรงนี้ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า วันนี้ตอนเช้าอากาศก็เย็นนิดนึงนะคะ ทุกคน ค่อนข้างที่จะเย็นนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาเห็ดกันว่าจะมีเห็ดชนิดไหนกันบ้างนะคะ โอเคค่ะ นางก็ไปเรื่อยนะคะ อุ้ยลูกทิศตะแบสีแดงออกแล้วทุกคน ดูเต็มไปหมดเลย รีบเดินก่อนนะคะ แดดเริ่มมาแล้วทุกคนค่ะ วันนี้แดดดีเนาะ แต่ตอนเช้านี่ค่อนข้างที่จะหนาวนะคะ หนาวนิดนึงเนาะ แล้วนี่แวะตลอดเลยอะ่ะ ตอนนี้ก็เดินมาถึงตรงข้างบนนี้แล้วเนาะ นู่นเราเดินมาจากฝั่งโน้นเลยนะคะ ทุกคนค่ะ แต่เดินไปอีกนิดนึงเนาะ เนี่ยใกล้ถึงแล้วนะคะ ข้างบนโน่นนะคะ ไปนันนี่ไป ถ้านันนี่ไม่แวะก็คงจะถึงแล้วนะ ก็เดินตอนเช้าก็อากาศดีนะทุกคน อากาศก็ดีเนาะ ได้เดินตอนเช้า โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบนนะคะ มีอยู่นะคะ เสียงอะไรนั่นนี่ผมว่ากลัวนั่นน่ะ แต่เห็ดมันแก่แล้วทุกคนค่ะ ดูดิ นี่อย่าตกนะ ดู ดอกมันแก่แล้ว นั่นไง ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในนี้ หมีหรือเปล่า นี่นะคะ ในป่านี้ เดี๋ยวเราจะเดิน เดินเข้าในป่านี้กันนะ เราจะไปดูกันว่า จะมีเห็ดอะไรหรือเปล่า ในนี้นะ เดี๋ยวถ้าน้องดื้อหมาม่าจะล่ามไว้นะลูกนะ เดี๋ยวจะดื้อจะล่ามไว้กับต้นไม้นี่แหละ โอเคปะแล้วเดี๋ยวหมาม่าจะเดินหาเห็ด ดึงตลอดเลยอ่ะ ดู เดินไปทางนี้กันนะเพื่อนๆค่ะ อ่ะอันนี้โก โก อันนี้หล่อนอะไรลูก อันนี้จะออกอย่างเดียวเลยทุกคน อันนี้มาหาเห็ดกับแม่ก่อน เราก็จะไม่ขึ้นไปข้างบนเยอะนะเพราะว่าเรากลัวนะคะ ไปโก้ รันเน่นี่ ไม่ทำตามแม่เลยอ่ะ มาลูกมา จะเห็ดเมานะคะ เจอเห็ดเมากลองกองครีอุ้ยเราเจอหนึ่งดอก แป๊กอะ เราเจอหนึ่งดอกทุกคน นี่ เออ กินได้ป่ะไม่รู้ เดี๋ยวต้องลองตัดดูนะคะ ไม่มีถุงมือด้วยถุงมือหมด ดมดูดิ เออกินได้ไหม ดมดูจิ กินได้ค่ะ ลองเก็บไปก่อนแล้วกันเนาะ ได้หนึ่งดอก เดี๋ยว ได้แฮมเบอร์เกอร์หนึ่งดอกเอาเอาเอา เอา นี่นะคะ ไปต่อ ไปเดินขึ้นข้างบน มา ไป หาเห็ดกันต่อนะคะ เจอบลูเบอร์รี่ด้วย นี่นะคะลูกบลูเบอร์รี่ เจออีกแล้ว ใช่ป่ะไม่รู้แว่นเลน มามาดูก่อนครับ ทุกคนมาเจออีกแล้วค่ะนี่กำลังน่ากินเลยโอ้ย นี่นะคะ ได้มาหนึ่งดอก นี่นะคะป่าเห็ดป่าเห็ด มันต้องเดินดูดีๆนะทุกคน เพราะมันยังมีไม่เยอะอันนี้มานี่ลูก ไปค่ะ มานี่ เห็ดชนิดอื่นยังไม่เห็นเลยเนาะ เจอแค่เห็ดผึ้งขาลาย จริงๆในนี้มันจะมีเห็ดน้ำหมากด้วยนะทุกคน แต่คิดว่ายังไม่ยังไม่ออกอะเนาะ เราจะเดินไปดูตรงโน้นอีกนิดนึงนะคะ โมโมเริ่มเหนื่อยแล้วค่ะ โอ้ยเดี๋ยวไปหาที่นั่งกัน มันไม่มีเลยอะแถวเนี้ยลูก นั่นแน่ สงสัยต้องปล่อยนั่นแน่ เราก็กลัวเนาะ ไป เออเนาะเมื่อกี้เราก็ไปล่ามเขา เราต้องปล่อยเขาเราก็กลัวว่าเขาจะหนีไง กลัวว่าเขาจะหาย อันนี้ดูเห็ดดิมีไหม ไม่มีเลยนะลูกนะไป มามา เห็ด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  อันนี้ไปโน่นนะทุกคน นั่นแน่เรามาม่า อุ้ยเจอหนึ่งดอกอีกแล้วค่ะทุกคน มา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อันนี้กลัวเสียงแม่นะ แม่เสียงดังอ่ะทุกคนโมเป็นคนเสียงดังนะหมาเหมือนี่กลัวหมดนะ <laughs> ไปเจอหนึ่งดอกเจอเห็ดหนึ่งดอกมามาเก็บก่อน อุ้ยดอกนี้กินได้ไหมเนาะดูหนุกฟิลิปไอฟิลิป นั่นเนี่ย เอามาเจออีกแล้วนี่นะคะน่าจะได้อยู่นะทุกคน เดี๋ยวเราเอามีดตัดก่อน โอ้ยยุงเยอะ ยุงเยอะยุงเยอะ มีดตัดมีดตัดอืมต้นใหญ่อยู่นะคะแต่คิดว่า นี่ เก็บไปก่อน กินได้ปะเนาะมันจะโดนทากกินไปบ้างแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเอาไปแค่นี้กันนะ อืม นี่นะคะ ไปกัน ไปไหนน่ะ น่ะ ทำอะไร บรรยากาศดีมากๆเลยทุกคนค่ะ เช้าๆนะนี่ประมาณเจ็ดโมงครึ่งน่าจะได้ตอนนี้ แล้วเนี่ย ได้แค่สามดอก วันนี้ได้ไม่เยอะนะคะ มันมันแก่หมดแล้วทุกคน อันนี้ ยุงเยอะมาก ไปลูกไปเดินกันดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราลองเดินไปดูตรงนี้นะคะ ว่าจะมีหรือยัง ปกติในนี้จะมีนะทุกคน มีหนึ่งดอกแต่มันแก่แล้วทุกคนค่ะ ไม่เก็บนะคะแบบนี้ อะไรอ่ะ กลับบ้านดีกว่าไปลูกมาไม่ดูละไม่หา กลับบ้านกลับบ้าน ตกใจเสียงนก ว้าดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่มาก แต่มันแก่แล้วนะคะ อุ้ยเจอหนึ่งดอกค่ะ ทุกคนมาเจอ ดูค่ะเดี๋ยวเราจะเก็บกันเลยนะคะดีนะคะที่เดินเข้ามาเนี่ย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  งามงามนะคะดอกนี้อุ้ยตายแล้วรอแป๊บนึงหนกรอแป๊บนึง เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ มากับเรนเน่นี่เฮงนะคะเฮงนะ ไปตัดมาแล้ว แล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิมทุกคน นะคะ ไปหากันอีกไป โอเคเดี๋ยวเราเดินกลับกัน นะคะไป อ้า อุ้ยสองดอกทุกคนเว้นแต่ รอก่อนอุ้ยอันนั้นอีกหนึ่งทุกคนเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ วันนี้รอแป๊บนึงอุ้ยเพื่อนๆหนึ่งดอก สองดอกสามดอกสี่ดอกแต่ว่ามันใหญ่นะน่าจะเก็บได้สักสองดอกนะทุกคนค่ะโอ้ตาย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  นี่นี่ดอกนี้เลยนะคะเดี๋ยวมาเก็บดอกนี้กัน โอ้ยตายตาย รอแม่แม่รอแม่แม่ รอหมาม้าก่อนลูก ดอกนี้ไม่เก็บนะทุกคนมันมันดอกใหญ่ก็จริงเนาะแต่โมไม่ชอบกินดอกใหญ่โมชอบกินดอกเล็กอะ่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันนะคะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเข้าไปเก็บดอกนี้กันแล้วก็กลับบ้านเนาะสงสารดันนี่ ดอกนี้เพื่อนดู ทรหดอดทนมากเลยมันอยู่ลึกมากเลยอะ่ะ ดูมันเข้ามาอยู่ดิทุกคนดู อืม ดอกนี้ ดู ปิดไว้นะคะดอกนี้เราไม่เอาเนาะดอกนั้นแก่แล้ว เนี่ยค่ะดอกนี้โอเคอยู่ ดอกนี้ดูดิ ดอกนี้ใหญ่มาก แต่เราไม่เอา ผลงานกันนะคะได้หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าดอกจริงๆได้หกดอกเนาะแต่ว่าโมทิ้งไปแล้วเนาะ เดี๋ยวโมจะ กลับบ้านแล้วนะคะทุกคนค่ะ เริ่มร้อนแล้วเนาะแดดนะคะวันนี้ก็สรุปได้ห้าดอกนะคะ ก็หมานๆอยู่นะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะจ๊ะดอกนี้ไม่เอาดีกว่าดอกเนี้ยดอกไหน ดอกนี้เหมือนจะนิ่มๆดอกนี้ทิ้งไปนะคะ เอาแค่ขา